จบเลย
ไม่
จบได้จบได้จบได้จบกลางเลย
จบเลยจบเลย ไปจบเลยไปจบเลยไปจบเลย
จบเลยเดี๋ยวผมเว้นเดี๋ยวผมเว้นไปผมเว้นไปผมเว้นไป
ไปจบเลยไปจบเลยเพื่อนไปจบเลย ผมกันเองไปจบเลย
มาโจ๊กเกอร์เป็นคนจีนนะมันแผ่ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวผมการบน
นี่
เฮียสวย
แปดทีมแปดทีมเฮ้ยกลางเข้ากลางเข้า
เข้าไปเฮีย
เอาปะล่ะเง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 าปะล่ะมาดิ
เฮ้ยหูย
ยังไม่มีใคร
กลางเข้า
เอา
ช่วยเฮียอีกยังไม่มีใครมาช่วยเฮียอีก
ยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีกสอัง
ย ง มอไซค์อ่ะตอง
เฮีย
เฮียเฮีย
เฮีย ไม่นะ
เฮียเฮียเฮียแล้วตอง
เฮีย
สอง
เฮียแล้วโอ้ยโอ้ย
สองยังเคลียร์คลิปกูอีกสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยเฮีย
ตอง
โอ้โหสอง
ไอ้ตองแล้วมึงไม่หาย
โอ้ตองเคลียร์คิดทำไม
มัวแต่เคลียร์คลิป โอ้โห
คลิปเข้าบ้านเฮีย เฮียใจเย็นๆเกิดแล้วอนาคตเมื่อกี้เดี๋ยวนะเพราะว่าต้อง
ไม่ได้ เดี๋ยว
ต
ชนสักตัวหนึ่ง
องนี่ เดี๋ยวเคลียร์กลางแล้วตองพาเฮียบินไปกลางเลยปะล่ะ
ได้เฮีย
เออ มันมีคลิปไหมล่ะมันไม่มีคลิปไปนะเฮีย
นี่ไปตอง
มาเฮียมาเฮียเฮียมา
ไปเลยกลางไอ้เฮียไปกลาง ตอง
เอ้า
เฮียตองไปกลางโอ้โห
โอ้ยเวละ เฮ้ย
ตอง
ถอยได้ปะ
เฮียก็จะให้ไปกลาง
เฮีย
เฮียอะไร
ไปกลาง
เฮียไง
โอ้โห
ฮะต้องชนสักตัวหนึ่ง
ต องนี่ เดี๋ยวเคลียร์กลางแล้วตองพาเฮียบินไปกลางเลยปะล่ะ
ได้เฮีย
ตอง
เฮียให้ไปป้อมกลาง
เอ้า
ไปกลาง
โอ้โห
โอ้เอ้ย
ทำกันแล้ว
ผมก็ว่าแต่เฮียจะให้ผม ไปแค่
พาไปกลางพาไปกลาง
จบกลางเหรอ
ไป
เออ โอ้ตองแม่งพาไปนู่นชิบหาย
โอ้โห ผิดพลาดเลย
พาไป
ไปแล้วตองพาเข้าไปกลางดงเลยชิบหาย
โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้
โอ้ตองจะพาไปกลางดงทำไม
โอ้โห
อย่างกลางเลยกลาง
โอ้
จริงๆอันนั้นน่ะคือกลางวงก็เลย
โอ้
ไม่เฮียต้องบอกว่าเอาไปตีป้อมกลางเลยเฮียไม่พูดแบบเนี้ย
โอ้ไปตีบ้านเหรอ
โหไม่เอางี้
เออตีบ้านเลยอ่ะ
ผมถามทุกคนได้ยินเฮียบอกเมื่อกี้คิดว่าไปไหน
ผม ก็คิดว่าแต่
โอ้
โอ้โหตองแม่งพาไป
ที่มึง
โอ้
กลางวง
มันมาแล้วกำลังดีๆอยู่แล้วเลย
โอ้
ไม่
จริงๆ
เสียดายจัดเลย
ตองแม่งพาไปกลางวงมึงบ้าหรอเป็นแครี่
กูต้องตัดคลิปนี้ลง TikTok
ไม่ผมคิดว่า คือเฮีย
โอ้
ผมคิดว่าเลยเขาตี dark อยู่ใช่ไหมผมจะไปชนแล้วก็จะเป็นลาด dark หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
พาไป
โอ้โ
ผมก็เลย
กลาง
ห
ก็พาไปเลยไง
ไปกลางมีกลางวงเลยสองตัวด้วยวิ่งตามอีก้กูแบบเฮ้ยไปไหน
โอ โอ้หัวจะปวดเลยตอง
โอ้โห sorry เลย sorry มากๆเลยพี่ สื่อสารกันแบบโอ้เมื่อกี้
ไม่
กลาง
คนอื่นเข้าใจหมดแต่ตองอะไม่เข้าใจอ่ะ
ถ้าพี่ต๋องอะวิ่งไปนะแล้วเอารถไปชนบ้านมาเลยนะแล้วพี่ต๋องแทงนะดีไม่ดีเฮียยิงบ้านมันระเบิดเลยนั่นน่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยน้องเอาอ่ะ
โอ้ย
เสียดายนะ